สวัสดีครับ วันนี้ทีมเภสัชกรโรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขม จะมาแนะนำวิธีการใช้ยาหยอดหูครับ ซึ่งยาหยอดหูใช้สำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องหู หรือใช้สำหรับละลายขี้หูเป็นต้นครับ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนใช้ยาหยอดหูนะครับ ในกรณีที่ยาของท่านต้องเก็บรักษาไว้ในตู้เย็น ก่อนนำมาใช้ให้ถือยาไว้ในอุ้งมือก่อน 2-3 นาที เพื่อปรับอุณหภูมิของยาครับ เปิดฝาครอบขวดยาออกและวางฝาหงายขึ้น เอียงหูหรือนอนตะแคงให้หูด้านที่จะหยอดอยู่ด้านบน หยอดยาเข้าไปในหูตามจำนวนหยดที่แพทย์สั่ง ระวังอย่าให้ปลายหลอดสัมผัสกับรูหู เอียงหูข้างนั้นไว้ 3-5 นาที หากท่านมีความจำเป็นต้องหยอดหูทั้งสองข้าง ให้ทำซ้ำตามขั้นตอนเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับการเก็บรักษายาหยอดหู ควรเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นหรืออุณหภูมิห้องตามชนิดของยาที่ท่านใช้อยู่ และเก็บให้พ้นมือเด็กครับ นอกจากนี้ยาหยอดหูจะมีอายุ 30 วันหลังจากเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook วิชัยเวชหนองแขม หรือพิมพ์คำถามทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้ได้ครับ และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง YouTube วิชัยเวชหนองแขมกันด้วยนะครับ